เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมที่ดินนะครับ วันนี้กรมที่ดินเขาได้ให้บริการในเรื่องของการสอบถามข้อมูลในระบบออนไลน์นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะครับ ในเรื่องของข้อสงสัยต่างๆ ในเรื่องของบริการของกรมที่ดินได้แล้วนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับวันนี้กรมที่ดินนะครับได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการให้บริการประชาชนนะครับ ด้วยการเปิดช่องทางการสื่อสารและการให้บริการประชาชนที่เรียกว่าระบบถามตอบนะครับ โดยระบบนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาเว็บไซต์ของกรมที่ดิน ด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสอบถามในเรื่องต่างๆของประชาชนที่เป็นข้อมูลขนาดใหญ่ มาพัฒนาเป็นเว็บแอปพลิเคชัน โดยปัจจุบันเนี่ยได้ออกแบบโปรแกรมสำหรับให้บริการประชาชนบนเว็บแอปพลิเคชันนี้จำนวน 5 ด้านหลักๆ ประกอบไปด้วย 1. การขอทราบค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดิน 2. การขอทราบราคาประเมินที่ดินและห้องชุด 3. การขอทราบเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดิน 4. การขอทราบเกี่ยวกับการทำธุรกรรมอาคารชุดและห้องชุด 5. การสอบถามเรื่องทั่วไปนะครับ ซึ่งเมื่อผู้ใช้บริการเนี่ยทำการกรอกแบบฟอร์ม การใช้บริการครบถ้วนแล้วเนี่ยสามารถเลือกรับข้อมูลตอบกลับได้ทางอีเมล หรือติดตามคำตอบบนหน้าเว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในแต่ละเรื่องที่สอบถามจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักกองที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตอบคำถามและให้ข้อมูล โดยทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วนะครับ ที่เว็บไซต์ app.dol.go.th นะครับ ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือเลือกที่เมนูงานบริการประชาชน ระบบถามตอบบนหน้าแรกของเว็บไซต์กรมที่ดิน และสามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานได้จากปุ่มคู่มือ มุมขวาบนในหน้าเว็บไซต์ระบบถามตอบ โดยปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนผู้เข้ามาใช้บริการ และสอบถามข้อมูลแล้วนะครับกว่า 17,000 รายการนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ป้อนคำถามลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางกรมที่ดินก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตอบคำถามตอบข้อสงสัยให้กับเรานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ